สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะพามาชมนะคะ ฝรั่งไปช้อปปิ้งมาแต่เช้าทุกคน นี่นะคะทุกคนจ๋า นางก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ นางก็ <coughs> ช้อปปิ้งวันนี้วันจันทร์เนาะทุกคน อันนี้คืออะไรกุ้งเนาะ crab ทุกคน ถ้าบ้านเราก็จะเรียกอะไรกุ้งที่ขาใหญ่ๆทุกคนจ๋า เรียกกั้งใช่ไหม ก็จะเรียกกั้งเนาะ ที่มันตัวใหญ่ๆแล้วมันมีกระดูกเยอะๆทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารนางก็ไปซื้ออาหารมาแช่ไว้อันนี้ไก่เป็นตัวทุกคนดูเนี่ย อันนี้ไก่เป็นตัวเลย <coughs> วันนี้วันจันทร์ของก็จะถูกหน่อยนะคะทุกคนนางก็ซื้อมาอัด ตู้ไว้นะคะแช่แข็งเนาะ ทุกคนจ๋า ใครก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่สวีเดนหรืออยู่ที่ไหนก็ช่างเนาะถึงเวลาเขามีใบชัวร์ที่ looking อ่ะที่ดูอ่ะนะเขาลดราคาวันไหนวันไหนเขาก็ไปซื้อนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ไม่รู้หรอกแต่แรกเนาะทำไมเขาเลือกวันซื้อใช่ไหม อันนี้วันจันทร์นางก็ไปซื้อมา ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะทุกคนแล้วก็อัดตู้ไว้เต็มหมดทุกคนจ๋า ตู้ก็ล้นเลยนะ <coughs> แล้วอันนี้องุ่นนะคะ องุ่นนี่องุ่นแล้วนี่ก็สตรอเบอรี่ทุกคนดูนะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก อันนี้อะไรล่ะ เมลูนมะลูน เมลอน <coughs> อันนี้ป้านุชซื้อเกรียมเลยนะคะทุกคนจ๋าว่าเพื่อป้านุชจะเอาไป ขึ้นเครื่องไปกินบนเครื่องสักหนึ่งห่อเนาะทุกคนซื้อมา3ห่อทุกคน อันนี้ป้านุชชอบนะทุกคนเป็นพวก ข้าวโพดอัดนะ ชอบทานชอบกินเนาะ แล้วก็นี่โยเกิร์ตทุกคนเป็นโยเกิร์ตก็ชอบเหมือนกันเนาะ <coughs> นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่2กล่อง องุ่น2กล่องอันนี้เดี๋ยว จะล้างแล้วก็จะใส่ แช่ตู้เย็นเนาะทุกคนต้องล้างก่อนนะคะ อันนี้ก็บานอนกล้วยนะคะทุกคนนี่เป็นกล้วย อะไร กล้วยหอมทุกคน กล้วยหอมเนาะ ที่นี่เขาก็ซื้อเป็นลูกนะคะทุกคนจ้า บางทีถ้าเป็นโลก็มีนะคะเป็นลูกก็มีนะทุกคน ก็จะแพงหน่อยนึง ก็บ้านเขาไม่มีของถูกหรอกทุกคน <laughs> นี่นะคะทุกคนจ้าฝรั่งก็ไปช้อปปิ้งมา วันนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ หรือวันไหนก็ได้ที่เขามีใบมาให้เนาะแล้วเขาก็เอามาดู ก็จะมีหลายร้านนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ซื้อร้านเดียวนะก็จะเป็นร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่เสียดายหรอกนะค่าน้ำมันเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ แต่รู้ว่าของลดราคาทุกคน <laughs> แล้วแต่นางเนาะนางถนัดยังไงก็ให้นางไปเนาะป้านุชไม่ได้ไปกับเขานะเขาไปคนเดียวเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนจ๋า ก็จะมีคลิปรายวันมาให้ดูเนาะทุกคนให้ชมนะว่า ตอนนี้นะตอนนี้ป้านุชไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชไม่ค่อยจะดีเนาะป้านุชไม่ค่อยจะสบายนะคะ เป็นหวัดเป็นไอทุกคน <coughs> ยังไม่หายดีเลยทุกคน เป็นได้ทุกวันนะ ถ้าวันไหนเพื่อนๆยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆหรือว่าตอบคอมเมนต์ให้มั่งไม่ได้ให้มั่งเนาะทุกคนไม่ได้ทั่วนะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะเป็นแอดมินคนเดียวเนาะแอดมินคนเดียว ทั้งตอบคอมเมนต์ทั้งตัดต่อคลิปทั้งทุกอย่างทุกคนก็เป็นคนเดียวนะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็ทำช่องถึง2ช่องเนาะทุกคน ช่องหนึ่งก็ป้านุช Channel อีกช่องที่สองก็ พัดนุช Channel เหมือนกันเนาะก็คือ อีกช่องหนึ่งก็ทำอาหาร อีกช่องหนึ่งก็ จะไปช้อปปิ้งแล้วก็ พาไปดูเห็ดในป่า เก็บสตรอเบอรี่เนาะ ช่องนี้ก็ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอ ให้เพื่อนๆกดติดตามและ ชมคลิปของป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชหายดีแล้ว เดี๋ยวป้านุชก็จะ ไปตอบคอมเมนต์หรือว่าอ่านคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้ป้านุชไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะทุกคน ไม่ค่อยจะสบายนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด